ครอบครองไม่ถูกต้อง ขอให้ดำเนินการตามกฎหมายแต่ทีนี้ผมไม่ยังไม่ได้ไม่ได้ว่าถูกไม่ถูกนะ
ครับ ครับได้ครับได้
ผมก็มาคุยกับพี่ก่อนว่า ว่ารู้สภาพไม้มันเก่าแล้วนะ
ครับ
ก็ให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายนะ
อันนี้ถ่ายมากี่ฉบับครับ
เดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้ถ้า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 พี่
อ่าป้าแตนไหน ขออนุญาตนะครับอ้าวนุ ไป เสียบเครื่องเอกสารในบ้านถ่ายเป็นเอกสารสีด้วยฝากเขาไว้ก็ได้ ฝากถ่ายเอกสารสีไว้สามสี่ใบด้วยให้สำนักข่าวแต่ละสำนักไปด้วย
แล้วทีนี้แล้วทีนี้ คือ ก็วันนี้น่ะคือผมก็จะมาถามว่าพี่คนได้มา
ครับ มันไหลมากับน้ำครับ มันไหลมากับน้ำแล้วมันมาเกยที่นี่ นะครับทีนี้ผมก็ได้ทำการเอาเอาเลื่อยเอาเลื่อยนี่แหละตัดหัวท้ายปรากฏว่าไม้มันมีสีเนื้อสีเหลือง เนื้อไม้เป็นสีเหลืองที่แรกผมเข้าใจเป็นไม้ขนุน ผมว่าจะมาทำเสาโชว์หน้าบ้านผม ทีนี้ผมตัดดูแล้วเอ้ยไม้มันเหลืองผมเกรงว่ามันจะเป็นไม้ตะเคียน
ขออนุญาตตรงนี้ก่อนนะครับคุณบุญเนาะขออนุญาตหาที่ทำนั่งคุยกัน
ได้ครับได้ครับนี่ว่าจะทำที่นั่งคุยอยู่ดีตากแดดดีกว่าครับโควิดจะได้ตายให้หมด
อ่าอ่าโอเคโอเคครับครับ
นะ
นะเดี๋ยว
ช่องไหนนี่จับหน่อยถือหน่อยมามาถือหน่อยปล่อยไหมผมถือหน่อย ให้ผมถือหน่อยช่องนี้นะมามาปล่อยปล่อย ให้ถือหน่อยไม่เป็นไรผมถือหน่อยช่องเนี้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ให้ผมถือหน่อยที่เป็นอะไรให้ผมถือหน่อย
อ๋ออย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับอย่าทำร้ายร่างกายผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า
ไม่เป็นไร
อย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับอย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยๆในช่องอะไรเนี่ย
อย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ไปหาที่นั่งดีกว่าครับ
ผมมาทำหน้าที่สื่อครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผม
ลุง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 
อย่าทำร้ายร่างกายผมครับผมเป็นสื่อผมมาทำหน้าที่ครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ
ไม่ไม่ผมไม่ ไม่ได้ทำ
อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับผมเป็นสื่อผมมาทำหน้าที่ครับ
ผมไม่ได้ทำ
ผมมาทำหน้าที่ของผมครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ
หยุดพูดครับหยุดหยุดคุณจะไปกระตุ้นอารมณ์เขาทำไม
เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน
ทำไมครับทำไมถึงต้องบอกให้ผมหยุดพูดอะครับ
เด็กน้อยเออ
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับ ครับ ครับ
มามาถือหน่อยปล่อยไหมผมถือหน่อย ให้ผมถือหน่อยช่องนี้นะมามาปล่อยปล่อย
ไม่เป็นไร
ให้ถือหน่อยไม่เป็นไรผมถือหน่อยช่องเนี้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ให้ผมถือหน่อยดิเป็นอะไรให้ผมถือหน่อย
อ๋ออย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับอย่าทำร้ายร่างกายผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า
ไม่เป็นไร
อย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับอย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยๆในช่องอะไรเนี่ย
อย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ไปหาที่นั่งดีกว่าครับ
ผมมาทำหน้าที่สื่อครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผม
มีอะไรบ้าง
อย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
มีอะไร ไม่ไม่ผมไม่ได้ทำ
ผมไม่สื่อผมมาทำหน้าที่ครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ
ผมไม่ได้ทำ
อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับผมเป็นสื่อผมมาทำหน้าที่ครับ ก็อยากเอาไปเจ้าก็ได้ ผมมาทำหน้าที่ของผมครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ
หยุดพูดครับหยุดหยุด
หยุดพูดครับ
ก่อน
ทำไมครับทำไมถึงต้องบอกให้ผมหยุดพูดอะครับ ผมไม่ได้ทำ